ถนนสวยๆทุกคน ทางไปน้ำตกเลยเนี่ย ถนนทางไปน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีมากถนนก็สวยๆ ฝนก็ตกอีก
ฝนลิน
ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกแล้วถนนเส้นเนี่ย หน้าฝนนี่สวยเลยนี่เนาะ สวยบ่ตอน
ถนนมันจะลื่น
ฮะ
ถนนมันจะลื่น
เขาไปเรียนน้ำตกเนี่ยเขากำลังจะกลับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะฝนมันก็ตกกว่าที่เนี่ย ทดสอบถนนเห็นยาอยู่
นี่ไงชีนักเรียน
บ้านนี่ยังนะคลองแก้มซ้ำหรอ บ้านคลองแก้มซ้ำ
ครับ
ถนนสวยๆบรรยากาศดีๆ
อยากกิน
ถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย เมื่อหมดแรกเขาก็ต้มแล้ว
อยากกินหมี่เหลืองหมี่เหลือง ป้าหนูชอบหมี่เหลืองเอ้ยถึงเขตโรงเรียนแล้ว
ดูดีมาก
โรงเรียน
ถนนในหมู่บ้านยังกับถนนและ ทางด่วนเมืองลาวเลย คือมีคน เขาคือแนวเบิ่งหน้าเอ้ยเขาคือแนวเบิ่งเฮา
ไม่รู้ เขารู้จักหนูไง
บ่ฮู้ดอก
คนเทเขาเลยรู้จัก หมา
ฝนก็ตกบ่เปียกบ่ได้แบบนี้ โอ้ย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 
ไม่กัดหรอก
เขาที่เขาหอยแล้วมันไล่คนนั่นน่ะ
มีจะ
เคยถ่ายเบิ่งแล้วก็ถ่ายอีกพี่น้องแนวเราบ่มีคลิปถ่ายน่ะเนาะ แม่นบ่ <laughs> เราบ่มีคลิปถ่ายก็ถ่ายให้เบิ่งอีก
พี่ไปถ่ายสวนสัตว์ไง
อันนี้บ้านอิหยังนี่ต้น
ไหน
ฮะบ้านอิหยังเนี่ย
ไหน
นี่บ้านที่เราขี่รถอยู่เนี่ย
บ้าน
บ้านคลองแก้มซ้ำหรอ ตำบลอิหยัง
โพงาม
ตำบลโพงาม
จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม
อำเภอประจันตคามตำบลโพงาม จังหวัดปราจีนบุรี บ้านคลองแก้มซ้ำอันนี้โรงเรียน
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
เขามาทำอะไรเนี่ย
เตะบอล
อ๋อ
มาเตะบอล มาเตะบอล
อันนี้จะเป็นวัดเขาน้อยตั้งอยู่บนเขาน้อยๆ เนาะ วัดใหญ่เด้เนี่ย ป๊าด ป๊าดคือมางามแต่ว่าถนนเนี่ย หรูหราอลังการบ่
ดูหลาหมาเฮา
หรูหราหมาเห่า อันนี้จะเป็นไร่มัน อยากได้ไปไว้ทางเข้าบ้านเฮาเด้เนาะ เข้าบ้านอยู่เมืองลาวจักเส้นหนึ่งคือสิดีวะ
เคยลื่นลมด้วย หนูเคยขี่เรือเครื่องก็พอแล้วไงลูก
ทางเข้าบ้านมีแต่ขี้ตมพี่น้อง หน้าฝนก็มีแต่ขี้ตมมีแต่หลุมแต่บ่อเด้อหน้าแล้งก็ มีแต่ขี้ฝุ่นไงกลุ่มเยอะ เห็นทางเมืองไทยแหละสะออนนะ อยากไล่ คือจะดี
อยากเป็นคำ
เขาจะไปเข้าทางไหนเนี่ยเข้าทางนี้บ่
เข้าไปไหน เข้าไปไหน
เข้ากลับเหมือนตัว
กับพวกคีบี
นี่เข้าทางบ้านนี่
ไปยี่เสิร์ช
เออ
เดี๋ยวจะบอกทางบ้านแฟนเขา
โอ้โห พี่น้อง
บ้านหลังนั้น
นี่วะฮอดแล้วบ่เนี่ย
คิดไปอีกนี่ไงบ้านหลังนี้
นะ บรรยากาศดีๆพี่น้อง
นี่บ้านหลังนี้
คนนี้คือเคยเห็นนี่ที่เราย่างอยู่เนี่ย
นะ ถึงแล้ว
เข้าทางไหนวะ
แล้วก็ขี่เลย
บรรยากาศพี่น้อง
ดีมากๆ
ใช่ว่าคนก็บ่ค่อยเยอะปานใดหรือว่าเขากลับบ้านกันเบิดแล้ว
เขาเริ่มกลับกันแล้วเขาเริ่มกลับกันแล้ว
ฮะ เขากลับบ้านกันเบิดแล้วพี่น้อง เห็นบรรยากาศคือทะเลเลยนะ บ่ค่อยมีคนเนาะ
มีร้านเคฟไหมเปิดร้านเคฟจะกินเคฟ เคฟเปิดไหม ร้านเคฟร้านเคฟ ร้านเคฟ
นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ โอ้คิดว่าคนจะเยอะคนบ่เยอะก็ธรรมดา
ก็เยอะอยู่ค่ะ
คือทะเลเลยบรรยากาศคือทะเลเลยน้ำใสมากๆหรือว่าเขาอยู่คลองสางคานแม่นวะ
หยิบของสำคัญกัน
ในบรรยากาศ
อยากได้ขยี้ใบอ่ะ
ก็จะประมาณนี้
อยากได้ขยี้ใบอ่ะ
ก็บ่ค่อยคนบ่ค่อยหลายปานใด
อยากได้ขยี้ใบอ่ะ
คิดว่าคนคงจะหลายขนาดแต่ก็บ่หลาย
เอาเนี่ยเยอะของจริงแหละ
ก็ธรรมดานะ
แต่เนี่ยเราของจริงแหละ
โอ้น้ำหลายว่ะ
อาทองฮัท
น้ำหลายอีหลี
อยากกระโดดลงไปพุ่งเลย
ป๊าด
อยากกระโดดสักตูมอ่ะ
โอ้เขามีสะพานอีก
ไปเล่นไหม โอ้
เขามีรถอิหยังเนี่ย
รถ
อุ้ยต้นไอเนี่ยรถไอเนี่ยสีเทา
อะไรก็ไม่รู้
รถวิบาก
รู้แล้วจะถามหนูทำไมกะหลอ
ชื่อนึงชื่ออะไร FC ด้วย
อย่าเอานั่นน่ะอย่าเอาหมอหลอด
หลังจากขี่รถรอแล้วก็มาหา
เอาใส่ทำไมถอดทำไม
ก็มาร้านค้านะพี่น้องมาหาซื้อของไปกิน
อยากกินมาม่าหมอหลอด ไม่เอาจะเอา
แพง พาร้านมาซื้อขนม โอ้มีลูกชิ้นมีไส้กรอกด้วยบ้านเนี่ย นี่พี่น้อง ร้านค้าไก่ไก่ฟาร์มไก่ สิประมาณนี้นะจักบาทนะ
35
เออ มันคืออะไรรสอะไร
ไม่รู้แต่เส้นมันสีดำเป็น
เอาอย่างแน่พริกป่นเลยพริกป่นอยู่ใส่
ขอลูกหนูอ่ะ
ฮะ
ปวด
ขอลูกหนู
พี่น้องก็มีของขายหลากหลายนะ
ปวดค่ะ
ของขายหลากหลายโอ้ขนมเยอะมากเลยร้านเนี่ย
พริก
ร้านนี้ขนมขึ้นหลายแถววะ
นี่ไง
ฮะ อันนี้เป็นขนม ร้านเราพี่น้องพาร้านแวะพาร้านมาซื้อขนมก่อนจะเข้าฟาร์มไก่นะ ขี่รถรอดินพ่อเปลืองน้ำมันจะซื้อบ่ได้อิหยังเลย
ใช่ค่ะ
ใส่แต่ขนมนะเอาไปฝากเล็กน้อยจักห่อหนึ่งไป
มันมีกี่คน
แพ็คหนึ่งค่ะ
ฮะ
มันมีอะไรกี่คน
ขนาดไหนกะซ้ำเคยซื้อก็มีซ้ำเคยซื้อ
แพ็คข้อสื่อส่วนหาแพ็คหนึ่งค่ะ
สามไอโนหนึ่ง
นั่นแหละก็บ่เอาแพ็คหนึ่งนะ ถุงละ5 บาทนะ
อีปิวอีปิว3
เราตะวันก็ได้ เออบ่ต้องได้นะหาถุงหนึ่งมันจังไดมันก็เด้ออยู่แล้วนะ
อะไร เหลือ
จะเอาไปฝากเด็กน้อยอยู่ในฟาร์มไก่พี่น้อง ขนมถุงละ5 บาท มันสอบบ่ได้ปูไทยนะ
เข้ากัน
ฮะเอาปูไทยเนาะ เออปูไทยก็ได้
เออไม่สูตรกินไม่สูตร
เอาไปฝากเด็กน้อยอยู่ฟาร์มไก่พี่น้อง นานๆมา
อาหารก็เลย
<laughs> บ้านเบิ่งกันร้านใหญ่นะนี่พี่น้อง ฟาร์มไก่ก็จะออกมาเสิร์ฟแต่อยู่ไหนจะมีของขายหลายอย่างเนาะมีผักมีของสดมีขนมมีข้าวต้มทุกอย่างเลยแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขนมจีนขายอีก เนาะ เอาละ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี